ข้อยก็อยากตัด
เอายา LM แดงแน่ซองหนึง
สวัสดีครับ ใส่บาตรครับ วันทำบุญเช้า พระมาแล้วครับ เป็นพระวัดป่า ครับ เช้าของวันทำบุญครับผม ทำบุญใส่บาตรก็สิลงวัดครับนี่ เพิ่นใส่บาตรวัดป่าแล้วก็สิลงวัดครับพี่น้อง เฮ็ดบุญนำกันครับพี่น้องครับ
ไปตั้งกล้อง ตั้งลัดหน้าลัดหลัง รถได้ไอ้
ตัด เอาในเด้อมองสองคนสวยๆเขากล้อง
ครับพี่น้อง
จริง
เพิ่นใส่บาตรวัดป่าแล้วเพิ่นก็สิพากันไปลงวัดครับวัดบ้านเหมือนแต่ว่าวัดบ้านมีองค์เดียวครับ ส่วน บ่าววีก็บ่ได้ไปครับผม เพราะต้องไป เฝ้าลานครับ ก็เลยบ่ได้ลงไปครับก็ปล่อยให้ คน ก็เลยปล่อยให้ คนอยู่บ้านไปแทนครับ ยังไม่เท่าเริ่มข้าวต้ม <laughs>
ลืมขอบคุณมากมาก
ครับ นี่ครับ เงินบ่าววีกะ บ่ได้มีหยังหลายครับพี่น้อง ก็บ่ได้ ไปลงวัดนำเขากะอยู่บ้านครับใส่บาตร ครับ เดี๋ยวบ่าววีจะพาเบิ่ง ป่าครับ นี่ครับ อันนี้บ่อ เอาไว้สำรองครับ มันสิมีหอยเชอรี่หอยหยังอยู่นี่ครับ อันนี้ปลานิล ไว้ขายปลา อันนี้ปลานิลสดครับ สั่งได้ครับ บริการส่งถึงที่ครับผมเดี๋ยวบ่าววีไปส่งเองครับผม พี่น้อง ปลานิลไซส์ใหญ่ๆครับ ครับก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ขายปลานิลครับ ปลานิลสด โลละ70 บาทครับพี่น้อง ครับ โลละ70ครับ ก็ถือว่าบ่แพงนะครับที่ตลาดก็โลนึง80 90ครับ ครับผม เช้านี้ก็ที่บ้านหน้าบ้านบ่าววีหนุ่มสกลอีสานก็สิประมาณนี้แหละครับผมแต่เพิ่นก็ใส่บาตรใส่หยังแล้วล่ะครับก็พากันลงไปวัดไปว่าครับ ก็ โอเคครับบ่าววีก็ ขอ ขอบคุณที่รับชมและติดตามครับผม ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้บ่าววีทำคลิปต่อๆไปเลยครับผม ครับ สวัสดีครับผม